มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เดอะทอยส์ ไม่อยู่เฉย ลั่นไม่มีประเทศไหนใช้วิธีนี้ กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อนางสาวดนุภาคณาธีรกุลหรือว่ามิลลิแรปเปอร์ชื่อดัง เจ้าของเพลงพักก่อนสุดปัง เตรียมเข้าพบกับตำรวจสน.นางเลิ้ง เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหลังจากออกมา call out นะคะทำให้ศิลปินนักร้องนักแสดงออกมาให้กำลังใจน้องมิลลิเป็นจำนวนมากเลยค่ะ โดย เดอะทอยส์ ธันวา บุญสูงเนิน นักร้องชื่อดังนะคะ ได้โพสต์ แสดงความคิดเห็นในประเด็นดังกล่าว พร้อมว่าเอาจริงๆนะ ศิลปินและก็ดารานี่ เจอคนวิจารณ์หรือว่าอะไรที่เป็น fake news ใส่ความกันแทบทุกวัน เพราะทุกคนสามารถวิจารณ์เราในด้านไหนก็ได้ ซึ่งต่อให้บางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริง แต่เราก็ยอมรับมันไปได้ แต่การที่ประชาชนวิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่ถูกตั้งข้อกล่าวหา เท่ากับเป็นการปิดกั้นเสรีพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งแทบจะไม่มีประเทศไหนใช้วิธีการนี้ เพราะมันจะก่อให้เกิดไฟที่เผาไหม้ ไม่รู้จบ สิ่งที่ท่านทำไว้ในวันนี้จะเป็นการจดจำต่อวงการต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ